สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เงินไม่ถึงไม่ร้องเพลง เจนนิเฟอร์ คิ้มยอมรับ มีกำแพงในตัวเอง ถ้าเงินไม่ถึงไม่ร้องเพลง เจนนิเฟอร์ คิ้มยอมรับ มีกำแพงในตัวเอง ถ้าเงินไม่ถึงไม่ร้องเพลง ถ้าจะขอลดหย่อน เป็นไปหลักหมื่นนิดๆหน่อยๆ หรือลดให้เป็น 20% 30% ได้ เมื่อไม่นานมานี้ นักร้องสาวเจนนิเฟอร์ คิ้มได้ออกมาเปิดใจในรายการแฉ ถึงเรื่องกำแพงของตัวเอง ถ้าเงินไม่ถึงไม่ร้องเพลง โดยระบุว่าโควิดที่ผ่านมาส่งผลให้งานอีเวนต์ต่างๆไม่มี และไม่มีงานร้องเพลงเป็นเวลา 2 ปี ซึ่งเมื่อก่อนถ้าร้องหลายๆงานในวันหนึ่งจะได้เงินหลักแสน ส่วนเรื่องที่บอกว่าเมื่อก่อนมีกำแพงกับตัวเอง ถ้าใครจ้างเงินไม่ถึง 6 หลัก หรือหลักแสนจะไม่ออกไปร้องเพลงนั้น ด้านเจนนิเฟอร์ คิ้มยอมรับว่า ตอนนี้ยังเป็นพอมีโควิดแล้ว แนวคิดเรื่องนี้ไม่ได้เปลี่ยนไปมาก แต่สามารถคุยต่อรองเรื่องราคาได้ ถ้าจะขอลดหย่อนไปเป็นหลักหมื่นนิดๆหน่อยๆ หรือลดให้เป็น 20-30% ได้ ดีกว่านั่งอยู่เฉยๆ แต่ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้นักร้องรุ่นใหม่เด็กๆ สามารถหาเงินได้มากกว่าตนเองอีก ไหนจะเป็นยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ หาเงินได้ง่ายกว่าช่วงเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอยู่ในความไม่ประมาท เพราะเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนเราจะหาไม่ได้อย่างทุกวันนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ